สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระกันต่อครับ วันนี้เราก็มาชมพระหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายที่ท่านมีวาจาสิทธิ์ครับ คนภาคใต้ให้ความเคารพนับถือท่านมาก ท่านมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อท่านคล้ายพิมพ์ก้นอุนะครับ ก้นอุ องค์นี้สร้างก็ประมาณปี 2507 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ องค์นี้เราก็จะมาดูนะครับ มาดูความเก่าของท่านครับ มาดูแบบหล่อโบราณ ความเก่า สภาพเก่าๆพระท่านคล้ายครับ ท่านมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ดูด้านข้างครับ นี่ครับ องค์นี้แบบเป็นรมดำนะครับ รมดำทั้งองค์เลยครับ แล้วก็เนื้อทองท่านเก่านะครับ องค์นี้เป็นทองผสมครับ ทองผสม ทองเก่า แล้วเราก็จะมาดูคราบนะครับ รมดำนี่จะเป็นรมดำแบบสีออกซีดๆแล้วนะครับ เนี่ยจะสีออกซีดๆครับ จะไม่สด จะไม่ใสนะครับ นี่ในองค์นี้เป็นรมดำเก่านะครับ รมดำเก่า แล้วเรามาดูด้านข้างครับ ด้านข้างท่านครับ นี่ครับ หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ชาวใต้ให้ความเคารพนับถือท่านมากครับ ด้านข้างครับ ครับ องค์นี้เข้าใจว่าเป็นหล่อโบราณนะครับ พิมพ์เบ้าประกบครับ เส้นประกบครับ ครับ ดูคราบน้ำทองท่านสิครับเนี่ย ชัดครับ ชัดมากเลยครับ ซูมดูได้นะครับ ซูมดูได้ครับ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ ชาวใต้ให้ความเคารพนับถือท่านมากครับ วันนี้เราก็เลยนำมาให้ท่านชมครับ พ่อท่านคล้ายครับ วาจาสิทธิ์ครับ เราก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ทยอยมาเรื่อยๆครับ เฉพาะพระนะครับ พระยอดนิยมครับ พระยอดนิยมของแต่ละคณาจารย์ มีตัวหนังสือเขียนนะครับเนี่ย พ่อท่านคล้ายครับ แต่ดูอย่างนี้คงอ่านไม่ชัดแล้วครับ เพราะว่าจะรมดำอยู่นะครับ จะติดดำอยู่ครับ นี่เป็นคราบฝุ่นละอองมั้งครับเนี่ย คราบฝุ่นละออง คราบขี้เถ้านะครับในการหล่อครับ แต่พระองค์นี้ผ่านการรมดำมาแล้วครับ ดูด้านอีกด้านนึงครับ ด้านข้างอีกด้านครับ นี่ครับ พิมพ์เบ้าประกบนะครับ พิมพ์เบ้าประกบครับ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ เป็นพระดังทางใต้ อันนี้เป็นพระยอดนิยมนะครับ พระทางใต้องค์ราคาก็หลายตังค์ครับ หลายตังค์แล้วก็หาของแท้ยากครับช่วงนี้ แต่เนื้อเราสังเกตดูเนื้อท่านนะครับเนื้อท่านจะนิ่งครับนิ่งครับเราดูความเก่าครับ ดูพระเก่านี่ครับต้องดูโลหะเก่าเป็นหลักนะครับ เนื้อจะต้องไม่สดใสเนื้อจะต้องแห้งนะครับดูความแห้งนะครับเนี่ยแห้งครับ นี่ครับ นี่ครับแห้งครับ คราบแห้งครับ จะต้องไม่สดใสครับ ถ้าสดใสบ่งบอกว่าเป็นพระใหม่ทันทีเลยนะครับ แต่มาดูด้านหลังครับด้านหลังครับ ดูด้านหลังท่านบ้างครับ ค่อยๆชมไปเรื่อยๆครับชมให้ครบด้านครับด้านหลังครับ เราไม่อย่าทั้งความแห้งความด้านครับ ทำไมบอกผมคิดว่าเป็นปีพ.ศ. 2505 เลยนะครับเนี่ยไม่5ก็ 2500 เลยครับ องค์นี้เก่ามากครับ เก่ามากองค์นี้เก่ามากครับ มาดูด้านนี้ด้านล่างอีกด้านนึงครับด้านหน้าข้างอีกด้านนึงครับ นี่ครับ ดูที่หัวเข่าท่านนี้ครับ มีความแห้งของเนื้อโลหะครับ เป็นทองผสมนะครับมีความแห้งความด้านครับ เนื้อจะต้องไม่สดนะครับ ดูพระเก่าต้องดูเนื้อเป็นหลักครับ อย่าหลงพิมพ์นะครับพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาลอกเลียนกันได้หมดแล้วครับ เราดูโลหะดูพระต้องดูเนื้อเป็นหลักนะครับ พิมพ์นี่เป็นรองครับ ถ้าดูพระถ้าเนื้อแท้เนี่ยแท้เลยนะครับพิมพ์ก็ต้องแท้ครับ พอเนื้อเนี่ยมันทำไม่ได้ครับ เนื้อทำไม่ได้ครับแต่พิมพ์นี่ทำได้หมดครับ จะให้เหมือนแค่ไหนก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวนี้เขามีเครื่อง DNC แล้วครับ จะให้เนื้อไอพิมพ์ขนาดไหนก็ได้ได้หมดครับ เส้นเล็กๆยังทำได้เลยครับเข็มยังทำได้เลยครับเครื่อง DNC ฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับดูพระต้องดูความเก่าต้องดูอายุเป็นหลัก ดูอายุเป็นหลักนะครับ แล้วตอนนี้เรามาดูใต้ฐานก้นอุกันนะครับก้นอุครับ ก้นอุนี่ครับก้นอุครับ นี่ครับ ก้นอุนี่มีคราบขี้เบ้าด้วยนะครับเนี่ยซูมดูได้เลยครับ ครับคราบขี้เบ้าครับ นี่ครับเนี่ย คราบขาวๆเนี่ยแหละครับเนี่ย ครับ คราบขี้เบ้าครับตัวอุครับตัวอุชัดเจนครับ นี่ครับ นี่รอยตะไบครับรอยตะไบหยาบนะครับตะไบโบราณครับตะไบหยาบครับ เนื่องจากพระองค์นี้ผ่านการรมดำมานะครับบางครั้งบางคราวอาจจะไม่เห็นรอยตะไบนะครับ เราก็มาดูรอยตะไบที่ด้านข้างที่เราพอจะมองเห็นได้ครับนี่ครับรอยตะไบหยาบนะครับไม่ละเอียดครับ เราไปดูหน้ากันต่อครับ นี่ครับ ดูพระต้องดูความเก่าเป็นหลักครับเดี๋ยวจะหลงประเด็นครับ อย่าดูพิมพ์ทรงอย่างเดียวครับ ขั้นตอนของการดูพระก็คือถ้าไปเจอพระองค์ไหนที่เราชอบนะครับดูเนื้อไว้ก่อนครับ เนื้อใช่พิมพ์ต้องใช่ครับ แต่ถ้าหากว่าเนื้อไม่ใช่พิมพ์ใช่นี่ก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ ไม่ผ่านครับ ดูพระจะให้ผ่านต้องดูเนื้อก่อนนะครับดูเนื้อก่อน ความเก่านี่มันหลอกตากันไม่ได้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยมีทั้งความแห้งความซีดครับความเหี่ยวครับ ดูรมดำสิครับขนาดรมดำนี่สียังด้านเลยครับเนี่ยไม่สดใสนะครับ นี่เป็นการรมดำเก่าครับ รมดำไม่สดใสนะครับสีด้านเลยครับเนี่ย ที่ด้านเพราะความเก่าครับ องค์นี้ดูง่ายนะครับองค์นี้ดูง่ายครับ ผมก็เก็บสะสมมาอย่างนี้แหละครับส่วนใหญ่ผมไม่ดูพระเนี่ยครับผมจะดูพระเก่าไปก่อนครับ ดูเนื้อเป็นหลักก่อนครับ เวลาลงสนามพระครั้งแรกนี่ต้องดูเนื้อเป็นหลักนะครับ จำเนื้อให้ได้ พอเราจำเนื้อได้ไปสนามไหนเราก็ไม่โดนหลอกแล้วครับนอกจากเราจะหลอกตัวเองครับ ดูพระเก่าต้องดูเนื้อเป็นหลักครับเนื้อมันปลอมแปลงไม่ได้หรอกครับ เนื้อ100 ปีเนื้อ50 ปีนะครับมันหลอกกันไม่ได้หรอกครับ กับพระหล่อใหม่ หล่อใหม่ในเนื้อมันจะสดใสนะครับ เนื้อมันจะสดใสครับ มันจะเทียบกันไม่ได้เลยครับ นี่ครับหล่ออันนี้หล่อเก่านะครับหล่อเก่าครับ ดูเนื้อท่านสิครับเนื้อท่านจะด้านนะครับมีรอยด้านนะครับ แล้วก็นิ่งนะครับ แม้กระทั่งรมดำนี่ยังด้านเลยครับ สีรมดำจะด้านนะครับ ไม่แววไม่วาวไม่มันนะครับด้านอย่างเดียวครับ ไม่ใช่ด้านด้านไม่ใช่ด้านได้อายอดนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผิวด้านอย่างเดียวครับ ตัวหนังสือท่านก็คมชัดนะครับแต่ทีนี้เนื่องจากว่ามีรอยรมดำนะครับแล้วก็ มีรอยเขม่านะครับเขม่าในความเก็บไว้เก่าครับก็เลยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่มองตาเปล่านี่มองชัดเลยครับพ่อท่านคล้ายเนี่ยคำว่าคล้ายนะครับ พ่อท่านคล้าย หรือหลวงพ่อคล้ายนะครับ ดูภาพเก่าดู เนื้อหาเป็นหลักครับ ส่วนใหญ่เวลาเราไปเดินสนามพระเครื่องเราต้องดูเนื้อก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูพิมพ์ เพราะพิมพ์เนี่ยไม่ใช่ปัญหาแล้วครับปัญหาคือเนื้อครับถ้าเนื้อไม่ถึงยุคเนี่ยมันก็ไปไม่เป็นแล้วครับดูพระ เดี๋ยวมาดูข้างๆกันต่อนะครับหมุนไปรอบๆนะครับหมุนไปรอบๆครับ ดูพระต้องดูให้ทั่วทั้งองค์นะครับอย่าไปดูจุดใดจุดหนึ่งนะครับ แล้วรอยตำหนิรอยอะไรจะเป็นจงเป็นจุดเนี่ยครับเอาเป็นบอกว่าบ่งบอกว่าเป็นพระแท้พระเก๊ไม่ได้ครับ เพราะการหล่อโบราณเนี่ยครับ มันบังคับกันไม่ได้ละครับบางทีภายในนะครับภายในบล็อก ก็อาจจะเกิดการชำรุดในบล็อกครับอาจจะเท ทองไม่เต็มบ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ ที่เห็นที่รู้ๆก็คือดูเนื้อครับดูเนื้อเป็นหลักครับ ดูเนื้ออย่างเดียวครับ ถ้าไปดูพิมพ์หลงพิมพ์นะครับ ไปไม่รอดครับ ส่วนใหญ่ผมเดินสนามพระเนี่ยผมจะดูเนื้ออย่างเดียวครับถ้าเนื้อไม่ได้ผมก็เดินหนีแล้วครับ ไม่รู้จะดูไปทำไมครับ องค์นี้ทั้งเก่าทั้งซีดนะครับเนี่ยทั้งเก่าทั้งซีดทั้งเหี่ยวทั้งย่นครับบ่งบอกอายุเป็นพระเก่า อย่างที่บอกดูพระเก่าให้ดูคนแก่ก่อนครับคนแก่เนื้อผิว ย่นครับ ทั้งย่น ทั้งเหี่ยวครับนี่ก็เหมือนกันครับ ดูสิครับเนี่ยมีความย่นความเหี่ยวในตัวครับ มีความแห้งครับ ก็มันคนแก่ครับเขาเรียกคอลลาเจนครับคอลลาเจนไม่มีหล่อเลี้ยงผิวครับ ก็เลยทำให้ผิวเหี่ยวครับพระก็เหมือนกันครับ พอได้อายุผิวก็เหี่ยวเหมือนกันครับ ทั้งเหี่ยวทั้งย่น แล้วก็เนื้อจะด้านๆนะครับเนี่ยไม่เงาไม่มันทั้งสิ้นแหละครับ พอไม่มีความเป็นหนุ่มแล้วนี่ครับไม่มันไม่วาวไม่วาวแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูง่ายๆครับดูง่ายๆครับ ดูพระเก่าให้ดูคนแก่ดูอายุไว้ก่อน อย่าหลงพิมพ์นะครับเพราะพิมพ์เดี๋ยวนี้ทำได้หมดครับ ทำได้หมดโรงงานทำได้หมดครับพิมพ์ครับที่ทำไม่ได้คือเนื้อครับ เนื้อที่บังคับให้เก่าไม่ได้นะครับเพราะเป็นโดยธรรมชาติครับ ธรรมชาติของเนื้อโลหะ บังคับให้เก่าไม่ได้ เหมือนบังคับคนหนุ่มให้เป็นคนแก่ครับเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะคนหนุ่มนี่น้ำเสียงก็สดใสใบหน้าก็ใสครับ ไว้ผมยาวขนาดไหนหน้าก็ใสครับไว้หนวดไว้เคราหน้าก็ยังใสอยู่ ดวงตาก็สดใสครับ แต่คนแก่ไม่ได้นะครับ ไว้ผมยาวปิดหน้าหน่อยก็หน้าเหี่ยวแล้วครับ พระก็เหมือนครับพระก็เหมือนกันครับฉันใดก็ฉันนั้นครับ พอเนื้อได้อายุเนื้อก็นี่แหละครับ มีทั้งความด้านครับความเงาความมันไม่มี ขนาดรมดำองค์ท่านเนี่ยครับ ยังด้านๆเลยครับ ไม่มีความมันเลยนะครับถ้ารมดำใหม่นะครับจะมันวาวๆครับมันวาวๆแต่นี่ดำด้านครับ ดำด้าน ไม่มีแววไม่มีวาวเลยทั้งสิ้นแล้วครับ ขนาดใต้ฐานนี่นะครับเดี๋ยวจะถ่ายครั้งก็ได้ครับนี่ครับ ใต้ฐานนี่ก็ยังนั่นเลยครับ ยังแห้งเลยครับ แห้งหมดแล้วครับ อันนี้เขาจะเป็นขี้เบ้านะครับ ขี้เบ้าฝังเข้าไปนี่ครับ ฝังในตัวอุนี่ครับ อุณาโลมท่านเลยครับ ตะไบเก่านะครับ ตะไบหยาบครับ ไม่ใช่ตะไบถี่นะครับ ไม่ใช่ตะไบละเอียดนะครับ ตะไบหยาบครับ พอพระผ่านการรมดำมาแล้วครับ ก็เลยลบรอยตะไบไปบ้าง มองถ่ายด้วยรูปนี้อาจจะมองไม่เห็นครับ ดูจุดที่มองเห็นครับ นี่ครับ เอาละครับ ดูหน้าอีกครั้งครับ นี่ครับ ดูเนื้อเป็นหลักนะครับ ดูความเก่าเป็นหลักครับ ส่วนใหญ่ผมเดินสนามพระก็อย่างเงี้ยครับ จะดูพระเก่าไว้ก่อนครับ ดูความเก่าไว้ก่อนครับ ใครบอกว่าเก๊ผมก็ซื้อครับ ขอให้เป็นพระเก่านะครับ เดินสนามอย่าไปเชื่อใครครับ เชื่อตัวเองครับ ในเมื่อเราเชื่อตัวเองไม่เชื่อคนอื่นไม่ได้ เราก็ต้องดูครับ ใช้ความจำครับ ดูครับ ดูความเก่าอย่างเดียวครับ พระเก่านะครับ เนื้อต้องแห้งนะครับ ต้องเหี่ยวต้องย่นไปตามสภาพเหมือนคนแก่ครับ แรงโน้มถ่วงของโลกอะครับ พอเก่าเนี่ยก็ต้องเหี่ยวต้องย่นนะครับ เอาละครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำคลิป พระ แต่ละคณาจารย์นะครับ ให้ท่านชมใหม่นะครับ เพราะว่าเรายังมีอีกหลายองค์ที่จะรอเข้ามาถ่ายทำคลิปอยู่ครับ เอาละครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ